สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้กะสิมาก้อยเฮ็ดซุปเฮ็ดสุกินนะคะ ทุกคนเฮ็ดเข็มเด้อดูลูกหลานเมนูวันนี้ อันนี้คือย่างไก่แล้วก็ย่างปลาแห้งของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลวกผักลูกหลานลวกผักอันสับปะรดเนาะ ปลูกข้างการได้กินแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังบ่ทันเป็นมาก หนูนายหนูนี่มากินกับแม่เด้อลูกเด้อ ลูกๆหลานๆทุกคู่ทุกคนทุกกำลังใจ กับข้าวง่ายๆเด้อพื้นๆบ้านๆเฮานะคะแซ่บๆด้วยกันค่ะ จวดจวดจวดด้วยกัน
อย่างจะกิน
นี่นะคะแซ่บๆเด้อ นี่แหละค่ะทุกคนมาจัด ครับสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนลูกหลาน
สวัสดีลูกหลาน เข้ามาที่เขาครับ
เรียบร้อยแล้วลูกหลานมากินข้าวกับย่า
ย่างไก่ย่างน่องไก่
ซุปเห็ดของเรานะคะ ทุกคน มาเขกบ้านย่าหลายเด้อลูกหลาน มาน้ำปกน้ำปุ๋ย
อันนี้มันผักอันนั้นบ่เนี่ย
ผักลูกทุกอะไรแหละ
อยากเก็บตั้งแต่มัน
ก็
เดี๋ยวมันจะอร่อยเลย
ไม่กล้าอันม่วง มันใส่ล้าง
ดีเลยเนี่ย
เล็กยิ่งเล็กใส่ปุ๋ยหรือมันยิ่งแตก แม่อยากให้มันขึ้นหลังคาก่อนแล้วค่อยเด็ดค่อยตอนให้มันมุงไปเลย
เด็ดตาข้างใต้มันแมวตาข้างใต้มันเด็ดออกมาหลดให้มันไม่ได้ร่ำมาหลดเลย บ่ให้มันมาป่วยข้างหลัง ออกมาก็เด็ดออกเด็ดออก เดี๋ยวยอดลืม งามให้
งามลูกหลาน ดอดลูกทุกลูกทุก สับปะรด
สับปะรดสับปะรด
อืม
อ่อนดีว่ะ เห็ดเข็มนี่ มันสุกคือบักหมี่เนาะ มันเป็นเส้นเป็นบัวคือบักหมี่เนาะ มาสุก บักหมี่บักขนุนเฮาลูกหลาน ไม่ผู้เฒ่ามันพาเอิ้นบักหมี่ อร่อยทุกอย่าง ผักก็อร่อย ได้สูตรมาใส่อันซุป
ฮะ
ซุปเห็ดนี่ได้สูตรมาจากไหนหรือว่าทำ แบบ ซุปน้ำมันจุ่มซุปไอ้พวก
สูตรโบราณเขาว่าก้อยเห็ดซุปเห็ด
โบราณ โบราณเฮาก็มีเห็ดเต็มอยู่เนาะย่าเนาะ
มันมีแต่เห็ดอันนั้น
เห็ดกระด้างซุปแซ่บ
เห็ดกระด้างซุป
เห็ดกระด้างเขาเอามา แช่น้ำเกลือไปไม่ลูกหลาน หลายๆมือหลายๆเว้นอ่อนอุลุยอยู่ มาสับ สับละเอียด ซุป ใช้เนื้อใช้หยังก็ได้ลูกหลานซุปนะครับโอ้ย คือพ่อย่าเพิ่นเฮ็ดสู่กินตั้งแต่สมัยอยู่บ้านย่าแม่ของปู่เนี่ย สมัยแตะก่อนนี่ 40 30-40 ปีขึ้นหลัง 40-50 ปีขึ้นหลังเนี่ย น้ำหัวน้ำสวนน้ำไห้น้ำหน้ากกจิกแห้งตายกกอิหยังตาย เฮ็ดว่าซั่นคือกันกับนกย่างจับลูกหลานเยี่ยมงาไม้แห้งแต่เงิน เขาเอิ้นเฮ็ดกระด้างเฮ็ดขอนขาว เยี่ยมไห้น้ำพุแม่มันตาม ต้นมันแห้ง มันขึ้นมัน
อืม
เก็บมาเป็นสับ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  อันกินอัน บ่ทันตัวแกมัน แกงจีดีก็ได้เลยเก็บมาเป็นสอบ เอามานี่เพิ่นสิเอามาใส่กระสอบไว้เฮียนมันสิบ่เน่าว่าเสีย ก็ว่าสิกินจังพรุ่งนี้ วันนี้ก็มาแช่น้ำเกลือไปแล้วแช่ ฮอด วันพรุ่งนี้อ่ะมันสิอ่อน
อืม
อ่อนอยู่เลยคือเห็ดอ่อนเนี่ยมาซับมัน
อืม ซุปเห็ดบดกระแซบเนาะเห็ดกระด้างอ่ะ
ซับเลย ก็ให้บดให้กระด้างเนาะ
หอมจ่วยเข้าไป
เนี่ยสมัยแตะก่อนเนี่ย เขาเอิ้นคุ้ย เขาเนี่ยไปซ้ำไปแล้วมาฆ่าสมจิตสมคุ้ยเสาคุ้ยแจ
อืม
เขาไม่ว่าเป็นโรคคือสมัย
อืม
พ่อแม่เพิ่นกลับไป พากันไป เอามาเพิ่นปล่อยลงแซงลงอย่างเนาะ กันไปเบิ่งคุ้ยแต่ละเทื่อบางทีมีคุ้ย จิตสมจิตเต็ม กันพี่กันน้องไปเอาแล้วจานเนี่ยมันก่อนเป็นก่อน
แบ่งกันก็คือ
แม่ง กินบ่ทันเนี่ย มันตัดเป็นตอนเป็นตอน ก้อนหลุด ก้อนซ้ำหน่วยบักตุ่มซ้ำหน่วยบักม่วง ไม่เสียบเสียบเสียบเป็นแทงเป็นแทงเป็นแทง หนึ่งไว้
อืม
หนึ่งได้หัวได้ยังอ่ะหนึ่งแบบมันคือ ตากแห้งไว้เพื่อนน่ะหนึ่งแล้วก็ตากแห้งบ่มีบุญไม่หนอ วันนี้ก็ได้น้ำได้เห็ดกระด้างอย่างมันไม่เห็ดกระด้างก็มาสุกมาเลยมาหลับ
แต่ก็สุก
เลยเห็ดสุกเห็ดกระด้างเห็ดมาสุกใจเว้ยสุดยอดก็กินคนสุกให้กระด้างให้กินคน กินคนคืออย่างคือว่า มาเสียบไว้คืออันไก่จอไก่แจนี่นะไก่จอนี่
อืม
ก็คือเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นลูกเต๋า เสียบไว้อันละ3-4ก้อนแล้วก็หนึ่งใส่หวดโบราณเขาหวดยังไง
เอามากินอีกที
หวดไม้ไผ่ยังไง มันบ่มีสมัยมีซึ่งมีหวดอบจังซี่ สมัยก่อนพวกเรามันเกิดเอาไม้ไผ่เขา ทำเป็นหวดหนึ่งคนเดียว คนโบราณแตะกอนมันคนหลายเด้มีลูกเป็น10กว่าก็มี หวดเข่าเพิ่นเว้ย หวดซุมื้อเนี่ยที่เขาสานพับเนี่ย
บ่ว่าเป็น10แถวอยู่บ้าน
3 ใบก็บ่พอ
15ก็มี16 ก็มี มีป้าสีได้ลูก12คน
หม้อหนึ่งเพิ่นจักหน่อยเขานั่งได้ <laughs> พ่อแม่มันมี ลูกหลายคนเด้มีลูกหลายคน
เลยเอาหม้อใหญ่
แต่ว่าใครออกเฮียนกันง่ายว่าได้เขาได้เคยมา เฮียนมัน10กว่าคน
อืม
มันหม้อน้อยมันก็หนึ่งเขาว่าอิ่ม ถ้าหนึ่งหลายเที่ยก็เสียเวลา แต่ก่อนผู้เฒ่าโบราณเพิ่นบ่แข่งขันกัน ปีนไปคือทุกมื้อนี้
อืม ทำไมเขามึงนี่ไปบ่ได้แล้ว
มีอยากไม่กินเขาอยู่เหล่าหลายๆพาลูกพาหลานเฮ็ดไร่เฮ็ดผู้ชาวไร่ชาวผู้ ย่ำ ทำนี่ก็เพิ่นแล้ว เยี่ยมให้น้ำพงทางให้ทางพงแล้วแม่ก็ไปส่งเขา มื้ออื่นจะอยากเอากิน เป็นกระตงกระจายเป็นเห็นเป็นโอ้ย มันโขกน้ำเราครับ อันนั้นน้ำเราเขาจะไปทางเราไหม กระต่ายหลายก็แมว น้ำเราห่างซิ่งไว้ พูดหัวไผหัวมัน หางป้าไปโลดมันติดเอง
อืม
ปานหางนกขุมทิ้งกระต่ายสมัยแต่ก่อนนั้นคนโบราณก็จะ คน ฉลาดอยู่นี่ผู้เฒ่าโบราณก่อน หนังกระต่ายเนี่ย เขาจะปอก หัวมัน ปอกหัวมัน ให้หัวมันยั่งอ่ะนะมันก็หัวมันยั่ง เอาตากแห้งให้ดี หนังมันเนี่ย ให้ชุดหัวชุดหางเป็นหางเอาเจาะให้เขาชุดขาให้เขา พับตากแดดไว้ คือกระต่ายขี้หัวมันสุกหัวหูฟ้องๆเลยว่าจะเห็น <laughs> นายพรานมันเห็น ผู้เฒ่าโบราณวะบอก ให้อยากฟัง มันกระต่ายหมอกับสีดำแน่สี ด่างแน่ กระต่ายขาวกับเกก็ไม่เอาเนี่ย นั่งคอเวียตรงหัว แค่มันนั่งกระต่ายเห็ดหมวก มันหลายเด้สมัยแต่ก่อน ปัจจุบันนี่ลูกหลาน บ่รู้จักอิหยังหรอก น่าอยากน่ากินบ่ได้หายาก ทำงานออกมา เขาเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยเจริญ อยากได้อันใดก็หยิบเอาถุงไผถุงมันโลดลูกหลาน
ใช่มันสมัยของมือนี้เขาเฮ็ดทันสมัยแต่ก่อนมันโบราณเฮามันโอ้ย
จังว่า ปู่จังว่าอยู่ทันสมัยอยู่ได้อีกจัก10 ปีนี่ก็สิเห็นหลายไปกว่านี้ลูกหลาน <laughs> ความเจริญความพัฒนาของมนุษย์เฮานี่มัน ทำ กินของแปลกๆของโบราณนี่เคยพอแต่สมัยก่อนหัว อันนี้
สำหรับคลิปนี้คือสิลาลาลูกลาหลานเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีภาค
30 20 ปีขึ้นหลัง ในท่านกับบ้านจบทำบ่ลูกหลานฟัง
เนี่ยเด้อ ฟังตอนหน้า <laughs> ปู่กำลังเล่านิทานฟังตอนหน้าค่ะ
เอาบารุ่นจะบอกไหม บารุ่นจะฟังไหมได้ลูกหลานเด้อ
ขอบคุณมากๆเด้ อลูกๆหลานๆ FC ทุกทุน
กดติดตามไปเลย
กดติดตามผู้ใหญ่ว่าซั่น
ก็ได้ อยากฟังนิทานต่อไป
บายค่ะลูก